ขอต้อนรับสู่หมอภทรPodcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
เคยเป็นกันไหมครับ ตื่นมากลางดึก แล้วพอดูนาฬิกา อ้าวตี 3อีกแล้ว เป็นแบบนี้แทบทุกคืนเลย หลายคนอาจจะคิดว่าก็น่ารำคาญดีนะ แต่จริง ๆ แล้วมันอาจจะมีอะไรมากกว่านั้นครับ วันนี้เราจะมาล้วงลึกกันเลยว่าร่างกายกำลังจะบอกอะไรเราอยู่ คือถ้าใครกำลังเจอปัญหานี้อยู่นะครับ บอกเลยว่าไม่ได้อยู่คนเดียวนะ หลายคนเป็นกันเยอะมาก แต่สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจก็คือ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ มันมีความหมายบางอย่างซ่อนอยู่ข้างใน ใช่แล้วครับ มันไม่ใช่เรื่องปกติเลย แต่มันคือสัญญาณเตือนจากร่างกายเรานี่แหละ ว่าเฮ้ย มีบางอย่างไม่สมดุลแล้วนะ แล้วก็นะครับ มีงานวิจัยที่ชี้ชัดเลยว่า มันอาจจะเชื่อมโยงกับปัญหาสุขภาพในระยะยาวได้ด้วย เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาถอดรหัสข้อความลับจากร่างกายไปพร้อมๆ กันเลยดีกว่า เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยๆ ไปทีละ step นะ เราจะแบ่งการคุยกันเป็น 3 ส่วนหลักๆ ก็คือ อย่างแรกเลย มาทำความเข้าใจปริศนาตี 3กันก่อน จากนั้นเราจะไปเปิดโปง 5 ตัวการสำคัญที่อยู่เบื้องหลัง แล้วสุดท้ายเราจะมีแผนปฏิบัติการเพื่อการนอนหลับที่ดีมาฝากกันครับ เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย ปริศนาตี 3คือคำถามก็คือว่าทำไมการตื่นกลางดึกเนี่ยมันถึงเป็นเรื่องสำคัญขนาดนั้น แค่นอนไม่ต่อเนื่องมันจะส่งผลเสียอะไรกับเราขนาดนั้นเชียวเหรอ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าวิทยาศาสตร์เขาว่ายังไง เกี่ยวกับเรื่องนี้ โหนี่ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ เลยนะครับ มีงานวิจัยจากสถาบันการแพทย์เพื่อการนอนหลับแห่งอเมริกาปี 2021 เนี่ย เขาบอกชัดเจนเลยว่าการตื่นกลางดึกซ้ำๆ มีความเกี่ยวข้องกับปัญหาสุขภาพเรื้อรัง คือมันส่งผลโดยตรงกับสุขภาพเราในระยะยาวเลยนะ ตั้งแต่เรื่องง่ายๆ อย่างภูมิคุ้มกันตก ป่วยง่ายขึ้น ไปจนถึงเรื่องความจำแย่ลง หรือที่หนักไปกว่านั้นคือเสี่ยงเป็นโรคความดันโลหิตสูงเลยทีเดียวครับ พอเรารู้แบบนี้แล้วคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือทำไมล่ะทำไมร่างกายถึงต้องปลุกเราขึ้นมาตอนตี 3ด้วย จากข้อมูลที่เราไปศึกษามานะครับ เขาชี้เป้าไปที่ 5 ตัวการหลักๆ ทางชีววิทยาเลย ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมันทำงานเชื่อมโยงกันอย่างไม่น่าเชื่อ เราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง โอเคครับ 5 สาเหตุหลักๆ ที่ว่าเนี่ยก็จะมี 1 เลยคือเรื่องฮอร์โมนความเครียดไม่สมดุล 2 คือน้ำตาลในเลือดตก 3 คือตับทำงานหนักเกินไป 4 คือภาวะหยุดหายใจขณะหลับ และสุดท้ายข้อ 5 ปัญหากระเพาะปัสสาวะ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันทีละตัวเลยนะครับ โดยจะเริ่มจากผู้ต้องสงสัยเบอร์หนึ่งที่เจอบ่อยที่สุดก่อนเลย นั่นก็คือเรื่องของฮอร์โมนความเครียดครับ มาที่สาเหตุแรกกันเลยนะครับ เรื่องของฮอร์โมนความเครียดที่ไม่สมดุล ตัวการสำคัญในเรื่องนี้ก็คือฮอร์โมนที่ชื่อว่าคอร์ติซอลครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อนี้ในฐานะฮอร์โมนแห่งความเครียด ซึ่งจริงๆ แล้วมันมีหน้าที่สำคัญกับร่างกายเรามากนะ แต่ถ้ามันทำงานผิดเวลาเมื่อไหร่แล้วก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาทันทีเลยครับ คือโดยปกติแล้วเนี่ยร่างกายเราฉลาดมากนะครับ มันจะหลั่งคอร์ติซอลออกมาสูงสุดตอนประมาณ6โมงเช้า เพื่ออะไร ก็เพื่อปลุกให้เรารู้สึกสดชื่น ตื่นตัวพร้อมเริ่มวันใหม่ไงครับ แต่ปัญหามันเกิดเมื่อเจ้าคอร์ติซอลเนี่ยดันหลั่งออกมาเต็มที่ตอนตี 3ซะงั้น มันก็เลยไปรบกวนการนอนหลับของเราเต็มๆ ลองนึกภาพตามนะครับ เหมือนมีคุณแม่ที่ปกติจะมาปลุกลูกไปโรงเรียนตอน6โมงเช้า แต่อยู่ดีๆ วันนี้แม่มาเขย่าเตียงปลุกตั้งแต่ตี 3นั่นแหละครับ คือสัญญาณชัดๆ เลยว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติแล้ว แล้วคำถามต่อมาก็คืออะไรล่ะ ที่ไปกระตุ้นให้คอร์ติซอลมันทำงานผิดเวลาแบบนั้น นี่แหละครับคือตัวการที่ 2 ที่สำคัญมากๆเลย นั่นก็คือภาวะที่เรียกว่าน้ำตาลในเลือดตกในช่วงกลางดึกนั่นเอง การที่เรากินอาหารเย็นเป็นพวกคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว อย่างขนมปังพาสต้า หรือกินของหวานๆอย่างผลไม้โยเกิร์ต หรือที่หนักกว่านั้นคือการไม่กินมื้อเย็นไปเลยเนี่ย มันจะทำให้น้ำตาลในเลือดเราพุ่งปรี๊ดขึ้นไป และหลังจากนั้นไม่นานก็จะดิ่งวูบลงมาอย่างรุนแรงในช่วงกลางคืน ซึ่งสำหรับสมองแล้วเนี่ยนะครับ ความไม่เสถียรของน้ำตาลแบบนี้ มันก็เหมือนกับเราพยายามจะนอนในบ้านที่พ่อแม่กำลังทะเลาะกันเสียงดัง มันเป็นไปไม่ได้เลยครับที่จะพักผ่อนในสนิท ทีนี้พอตอนกลางคืนน้ำตาลในเลือดเราตกฮวบลงไป ร่างกายก็จะส่งสัญญาณเตือนภัยฉุกเฉินไปที่ตับทันทีเลยครับว่า เฮ้ยช่วยด้วย ผลิตน้ำตาลออกมาด่วน แต่ประเด็นสำคัญมันอยู่ที่ตรงนี้แหละครับว่า ตับจะไปเอาพลังงานจากไหนมาผลิตน้ำตาล ซึ่งนี่ก็คือตัวการที่ 3 ของเรานั่นเองครับ สไลด์นี้น่าสนใจมากๆเลยครับ เขาเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนเลย คือปกติแล้ว ตับจะมีแหล่งพลังงานสำรองที่เรียกว่าไกลโคเจนเก็บไว้อยู่ ซึ่งมันก็เหมือนกับเงินสดในกระเป๋าของเราครับ คือหยิบออกมาใช้ได้ง่าย ๆ เลย แต่ถ้าเกิดว่าไกลโคเจนเรามีน้อยล่ะ ซึ่งมักจะเกิดในคนที่มีภาวะไขมันพอกตับ ตับก็จะถูกบีบให้ต้องไปทำเรื่องที่ยากขึ้น คือไปถอนพลังงานจากธนาคาร ซึ่งก็คือไขมันที่สะสมอยู่ตามร่างกายนั่นเองครับ ซึ่งกระบวนการถอนเงินจากธนาคารเนี่ยมันยุ่งยากและสร้างความเครียดให้ร่างกาย จนอาจจะปลุกให้เราตื่นขึ้นมาได้เลย เอาล่ะครับ นอกจากเรื่องของฮอร์โมนและสารเคมีในร่างกายแล้วเนี่ย บางครั้งสาเหตุก็มาจากเรื่องทางกายภาพล้วนๆเลย และตัวการที่ 4 ที่เราจะพูดถึงก็คือ ภาวะหยุดหายใจขณะหลับครับ ซึ่งก็คือภาวะที่การหายใจของเรามันหยุดไปเป็นพักๆในระหว่างที่เรานอนหลับนั่นเอง ในช่วงที่เราหลับลึกที่สุด ซึ่งก็คือช่วงประมาณตี 2ถึงตี 3เนี่ย ถ้าเกิดว่าร่างกายเราขาดออกซิเจนขึ้นมาเพราะภาวะนี้ สมองจะตีความทันทีเลยครับว่าเป็นภาวะฉุกเฉินขั้นวิกฤต แล้วมันก็จะสั่งปลุกร่างกายให้ตื่นขึ้นมาทันที เพื่อที่จะหายใจ นี่คือสัญญาณเตือนภัยขั้นสูงสุดของร่างกายเลยนะครับ และแล้วก็มาถึงตัวการสุดท้ายครับ ถ้าสาเหตุที่ทำให้ตื่นมันคือการปวดปัสสาวะจนต้องลุกไปเข้าห้องน้ำ หลายคนอาจจะคิดว่า อ้าว ก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่เหรอ แต่จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นสัญญาณที่ไตของเรากำลังพยายามส่งมาเตือนอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้นะครับ คือในตอนกลางคืนเนี่ยไตของเราควรจะได้พักผ่อน ควรจะลดภาระการทำงานลง ดังนั้นการที่เราต้องลุกไปเข้าห้องน้ำบ่อยๆ ตอนกลางดึกเนี่ย มันเป็นสัญญาณว่าไตของเรากำลังทำงานหนักเกินไปอยู่หรือเปล่า และอาจจะเป็นสัญญาณเริ่มต้นของความเสื่อมที่กำลังจะมาเยือนได้เหมือนกันครับ เอาละครับ พอเรารู้สาเหตุที่เป็นไปได้ทั้ง 5 ข้อแล้ว ฟังดูอาจจะน่ากังวลใช่ไหมครับ แต่ข่าวดีก็คือเรามีวิธีแก้ไขครับ จากแหล่งข้อมูลที่เราไปศึกษามา เขาได้ให้แผนปฏิบัติการที่ชัดเจน และทำตามได้ไม่ยากเลย เพื่อที่เราจะทวงคืนการนอนหลับที่มีคุณภาพของเรากลับคืนมาครับ เริ่มกันที่เทคนิคง่ายๆ แต่ทรงพลังมากเลยครับ คือการหายใจแบบ 478 วิธีทำก็ง่ายๆเลยนะครับ แค่หายใจเข้าทางจมูกช้าๆ นับ1ถึง4จากนั้นกลั้นหายใจไว้นับ1ถึง7แล้วก็ผ่อนลมหายใจออกยาวๆทางปากนับ1ถึง8ทำซ้ำแบบนี้สัก 3-4 ครั้งก่อนนอน เทคนิคนี้นะครับมันจะไปช่วยให้ระบบประสาทของเราสงบลงโดยตรงเลย เหมือนเป็นการส่งข้อความไปบอกสมองส่วนที่ผลิตฮอร์โมนความเครียดว่าใจเย็นๆนะ ได้เวลาพักผ่อนแล้ว สุดยอดเลยใช่ไหมครับ นอกจากการปรับจากภายในแล้วการปรับสภาพแวดล้อมภายนอกก็สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ นาฬิกาชีวิตในร่างกายของเราเนี่ยมันถูกควบคุมโดยแสงเป็นหลักเลยนะครับ ดังนั้นการสอนให้ร่างกายรู้จักความแตกต่างระหว่างกลางวันกับกลางคืนเนี่ยถือเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆ ในการรีเซ็ตวงจรการนอนหลับของเราใหม่ทั้งหมดเลย แล้วก็มาถึงเรื่องสำคัญมากๆอีกเรื่องหนึ่งครับ นั่นก็คือมื้อเย็น สรุปง่ายๆเลยนะครับ ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือ เราต้องรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ตลอดทั้งคืน การกินมื้อเย็นที่เน้นไขมันดีกับโปรตีนในปริมาณที่เพียงพอเนี่ย มันจะเหมือนกับการเติมน้ำมันให้รถแบบค่อยๆ ปล่อยพลังงานออกมาอย่างช้าๆ ซึ่งสมองของเราต้องการพลังงานแบบนี้แหละครับ เพื่อที่จะได้นอนหลับอย่างสงบสุขไปจนถึงเช้า ในท้ายที่สุดแล้วนะครับ เป้าหมายของการนอนเนี่ยมันไม่ใช่แค่การนอนให้ครบ 8 ชั่วโมง แต่คือการได้นอนหลับลึกอย่างต่อเนื่อง และมีคุณภาพสูงสัก 5-6 ชั่วโมง เพราะนั่นคือช่วงเวลาทองที่ร่างกายของเราจะได้ซ่อมแซม และฟื้นฟูตัวเองอย่างแท้จริงครับ คุณภาพสำคัญกว่าปริมาณจริง ๆ ครับ ดังนั้นการตื่นนอนตอนตี 3เนี่ย ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งมันอาจจะไม่ใช่ปัญหา แต่เป็นเหมือนข้อความที่ร่างกายพยายามจะสื่อสารกับเรา เมื่อเราเรียนรู้ที่จะฟังและทำความเข้าใจสัญญาณเหล่านี้ เราก็จะสามารถดูแลร่างกายของเราเพื่อให้เขาได้พักผ่อนอย่างที่ต้องการได้จริง ๆ ครับ คืนนี้ลองสังเกตดูนะครับว่าร่างกายกำลังพยายามจะบอกอะไรเราอยู่
เคยไหมคะ สะดุ้งตื่นตอนตี 3เป๊ะเลยแล้วก็นอนต่อไม่ได้ทั้งที่แบบยังเพลียๆอยู่เลย
ครับ เคยครับ
เรื่องนี้เหมือนจะธรรมดานะคะ หลายคนก็เป็น แต่จริงๆ แล้วอาจจะไม่ใช่เรื่องปกติเลยก็ได้ค่ะ
อืม
มันอาจจะเป็นเหมือนสัญญาณเตือนที่ร่างกายส่งมาบอกเราก่อนที่อะไรแย่ๆจะตามมา
ใช่ครับ
วันนี้เราจะมาลองคุยกันดูนะคะว่าทำไมต้องเวลานี้ ร่างกายบอกอะไรแล้วเราจะรับมือยังไงดี จากข้อมูลที่เรามีกันค่ะ
ครับผม คือการตื่นกลางดึกซ้ำๆเวลาเดิมๆแบบนี้ โดยเฉพาะเลยนะช่วงตี 3เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องน่ารำคาญ แต่มันมีนัยยะสำคัญทางสุขภาพจริง ๆ มีข้อมูลจากสถาบันด้านการนอนหลับของอเมริกาเลยนะครับ เขาก็ยืนยันว่ามันสัมพันธ์กับปัญหาสุขภาพเรื้อรังหลายอย่าง
โห
วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าต้นตอจริง ๆ มันคืออะไร ซึ่งมันมักจะเกี่ยวพันกันซับซ้อนกว่าที่เราคิดนะครับ
ที่ว่าซับซ้อนนี่มันเป็นยังไงเหรอคะ ปกติคนก็จะคิดว่า เอ๊ะเพราะเครียดหรือเปล่า แค่นั้น
ความเครียดนี่ใช่ครับเป็นส่วนหนึ่งแน่นอน แต่มันทำงานยังไงล่ะ นี่แหละครับ สาเหตุแรกที่เราจะคุยกัน ก็คือเรื่องของฮอร์โมนเครียด หรือที่เรียกว่าคอร์ติซอล
อ๋อ คอร์ติซอล
ครับ ที่มันทำงานผิดเวลาไป ปกติคอร์ติซอลเนี่ยร่างกายต้องมีนะครับ ไม่ใช่ไม่มีเลย
ค่ะ
มันจะหลั่งออกมาเยอะสุดๆ ตอนเช้าตรู่เลย ประมาณ6โมงเช้าเพื่อปลุกให้เรารู้สึกสดชื่น ตื่นตัว พร้อมเริ่มต้นวันใหม่
เหมือนเป็นนาฬิกาปลุกธรรมชาติของร่างกายเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ประมาณนั้นเลย แต่ปัญหามันเกิดเมื่อนาฬิกาปลุกเรือนเนี้ยมันดันมาดังผิดเวลา
อ้าว
คือดันมาพุ่งสูงปรี๊ดตอนตี 3ซึ่งเป็นช่วงที่ระดับมันควรจะต่ำมากๆ เพื่อให้เราหลับลึกไงครับ
อืม อืม
พอคอร์ติซอลมันสูงขึ้นมากลางดึกปุ๊บ มันก็ไปกระตุ้นสมองให้ตื่น เหมือนมีใครมาเขย่าตัวเราตอนกำลังหลับสบายๆนั่นแหละครับ
อ๋อ ค่ะ
มีงานวิจัยชี้ชัดมานานแล้วครับ ว่าการตื่นกลางดึกแบบเนี้ยสัมพันธ์โดยตรงเลย กับระดับคอร์ติซอลที่พุ่งสูงผิดปกติในช่วงเวลานั้น
รอตอนเช้าสิคะ
คำถามดีมากครับ และนี่ก็นำเราไปสู่สาเหตุที่ 2 เลย ซึ่งมันเกี่ยวพันกับเรื่องแรกมากๆ
ค่ะ
ก็คือ ภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำหรือที่เรียกกันว่า น้ำตาลตกตอนกลางคืนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ น้ำตาลตกตอนกลางคืนเนี่ยนะ ทั้งๆที่เรานอนอยู่ไม่ได้ใช้พลังงานเยอะเลย แล้วก็ไม่ได้กินอะไรมาตั้งหลายชั่วโมงแล้วด้วยทำไมเป็นงั้นไปได้ล่ะคะ
น่าแปลกใจใช่ไหมครับ แต่ภาวะนี้เนี่ยพบได้บ่อยกว่าที่คิดนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นโรคเบาหวานด้วยนะ แต่อาจจะเป็นเหมือนสัญญาณเตือน หรือเกิดในคนที่มีแนวโน้มก็ได้
อ๋อ ค่ะ
มันเกิดจากการที่ระดับน้ำตาลในเลือดมันสวิงครับ คือมันลงต่ำเกินไปในช่วงกลางดึก สมองเราเนี่ยไวต่อระดับน้ำตาลมากๆนะครับ พอน้ำตาลตกปุ๊บ สมองรับรู้ทันทีเลยว่าเฮ้ย พลังงานกำลังจะหมด
โห
ร่างกายก็จะตอบสนองด้วยการหลั่งฮอร์โมนกลุ่มเครียดออกมาเลย รวมถึงคอร์ติซอลด้วย เพื่อปลุกเราให้ตื่น แบบว่าเผื่อจะไปหาอะไรกิน หรือเพื่อกระตุ้นให้ตับสร้างน้ำตาลขึ้นมาเอง
อ๋อ ที่แท้มันเชื่อมกันอย่างนี้นี่เอง แสดงว่าเรื่องการกินมื้อเย็นนี่มีผลมากๆเลยสิคะ
มีผลอย่างยิ่งเลยครับ คนที่มักจะเจอปัญหาน้ำตาลตกกลางดึกเนี่ย ก็คือกลุ่มที่ 1. คือไม่กินมื้อเย็นเลย หรือกินน้อยไป พลังงานไม่พอถึงเช้า
อืม
2. คือกินมื้อเย็นนะ แต่กินผิดประเภท เช่น เน้นแต่แป้งขัดขาว น้ำตาลของหวาน หรือแม้แต่ผลไม้หวานจัดๆ โยเกิร์ตขนมปังแผ่นเดียวอะไรแบบนี้
ค่ะ
คือพวกนี้เนี่ยมันทำให้น้ำตาลพุ่งขึ้นเร็ว แล้วมันก็ดิ่งลงเร็วเหมือนกัน พอถึงตีสองตีสามน้ำตาลก็ตกพอดีเป๊ะเลย
โหเพิ่งเข้าใจเลยค่ะว่าทำไมบางที ตื่นมาแล้วมันหิว เหมือนไม่ได้กินอะไรมาทั้งคืน ที่แท้มันเกี่ยวกับน้ำตาลตกนี่เอง
ใช่ครับ
แล้วที่เมื่อกี้บอกว่าร่างกายกระตุ้นให้ตับสร้างน้ำตาลขึ้นมาเองเหรอคะ อันนี้มันมีผลเสียอะไรไหมคะ
มีครับ และนั่นก็คือสาเหตุที่ 3 ที่เราจะคุยกัน คือตับทำงานผิดปกติหรือทำงานหนักเกินไปในการสร้างน้ำตาล
อืม
ปกติเวลานอน ตับเรามีหน้าที่ค่อยๆ ปล่อยพลังงานสำรอง ที่เก็บไว้ในรูปของไกลโคเจนนะครับ ออกมาเรื่อยๆ เพื่อรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ตลอดทั้งคืน เหมือนเราค่อยๆ เติมฟืนเข้าเตาผิงให้มันอุ่นอยู่ตลอด
ค่ะ
แต่ถ้าไกลโคเจนในตับเรามันมีน้อย ซึ่งมันมักจะสัมพันธ์กับภาวะไขมันพอกตับ หรือว่ากินไม่พอเนี่ย
อ๋อ
ตับก็จะไม่มีพลังงานสำรองให้ปล่อยออกมาไงครับ
แล้วตับจะทำยังไงต่อคะทีนี้
พอไม่มีไกลโคเจน แล้วร่างกายก็ต้องการน้ำตาลด่วนๆ จากสัญญาณคอร์ติซอลที่สูงขึ้นนะครับ ตับจะถูกบังคับให้เข้าสู่โหมดฉุกเฉิน คือต้องสร้างน้ำตาลขึ้นมาใหม่จากแหล่งอื่นแทน กระบวนการนี้เขาเรียกว่า gluconeogenesis ครับ
กลูโค นีโอ
gluconeogenesis ครับ ชื่อจะยากนิดหนึ่ง
ค่ะค่ะ
ปัญหาก็คือกระบวนการนี้เนี่ยมันทำให้ตับทำงานหนักกว่าปกติ และที่สำคัญคือ เมื่อคอร์ติซอลมันสูงสูงๆเนี่ย มันมักจะสั่งให้ตับไปดึงเอาโปรตีนจากกล้ามเนื้อของเรานี่แหละครับ
ฮะ
เอามาใช้เป็นวัตถุดิบในการสร้างน้ำตาล แทนที่จะไปใช้ไขมันสะสม
อะไรนะคะ กลายเป็นว่า แทนที่จะได้เผาผลาญไขมันตอนนอน กลับไปสลายกล้ามเนื้อตัวเองแทนเหรอคะเนี่ย ไม่ดีเลย
ใช่เลยครับ มันเหมือนสถานการณ์คับขันที่แบบต้องหาเชื้อเพลิงด่วนๆนะครับ เลยต้องทุบเอาเฟอร์นิเจอร์สวยๆของเราคือกล้ามเนื้อ มาเผาก่อน แทนที่จะค่อยๆเอาฟืนสำรองดีๆ คือไขมันมาใช้
โหแย่เลย
ผลก็คือตื่นกลางดึก แถมยังเสียมวลกล้ามเนื้อไปอีก สรุปง่ายๆ คือ การตื่นตีสามบ่ายๆจากสาเหตุกลุ่มนี้เนี่ย มันเหมือนวงจรของการจัดการพลังงานที่ล้มเหลวในตอนกลางคืนครับผม
ฟังดูเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะ เรื่องการจัดการพลังงานเนี่ย แล้วมีสาเหตุอื่นอีกไหมคะ ที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องพลังงานโดยตรง แต่ก็ทำให้ตื่นเวลานี้ได้
มีครับ อีกสาเหตุหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือ ภาวะหยุดหายใจขณะหลับ หรือ sleep apnea นะครับ
อ๋อ sleep apnea
ครับ ช่วงตี 2ตี 3เนี่ยควรจะเป็นช่วงที่เราหลับลึกที่สุด แต่คนที่มีภาวะนี้ทางเดินหายใจส่วนบนมันจะตีบแคบหรืออุดกั้นเป็นพักๆทำให้ออกซิเจนในเลือดต่ำลง สมองก็จะถูกกระตุ้นให้ตื่นขึ้นมาสั้นๆ เพื่อให้กลับมาหายใจปกติ
อืม
ซึ่งบางทีก็อาจจะรู้สึกตัวหรือไม่รู้สึกตัวก็ได้นะครับ แต่ผลก็คือการนอนมันไม่มีคุณภาพ หลับไม่ลึก แล้วก็มักจะตื่นในช่วงเวลานี้แหละครับ
แล้วอาการมันเป็นยังไงคะ คนที่เป็นนี่จะรู้ตัวไหมคะ
บางคนรู้ตัวครับ เพราะอาจจะมีคนนอน ข้างๆ บอกว่า เฮ้ยกรนเสียงดังมากเลย หรือมีช่วงหยุดหายใจเหมือนสำลักน้ำลาย
ค่ะ
แต่หลายคนก็ไม่รู้ตัวเลยนะครับ แค่รู้สึกว่านอนเท่าไหร่ก็ไม่พอ กลางวันก็เพลีย ง่วง ทั้งที่คิดว่านอนนานแล้ว ภาวะนี้มักจะสัมพันธ์กับความอ้วน ลักษณะคอสั้น ลิ้นไก่ยาว หรือมีปัญหาในช่องคอ และที่น่าสนใจคือมันก็ไปเชื่อมโยงกับระดับคอร์ติซอลที่สูงขึ้นด้วย เป็นอีกวงจรที่มาซ้ำเติมกันครับ
โห ซับซ้อนจริง ๆ ค่ะเหลืออีกสาเหตุหนึ่งใช่ไหมคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องห้องน้ำ
ใช่ครับ สาเหตุที่ 5 ก็คือการต้องลุกไปปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน หรือนกชูเรีย
อืม
คือการลุกเข้าห้องน้ำมากกว่า1ครั้งต่อคืนสำหรับคนทั่วไปนะครับ อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องน่ารำคาญ แต่มันเป็นสัญญาณว่าไตอาจจะกำลังทำงานหนักเกินไปในช่วงเวลาที่ไม่ควรจะเป็น หรืออาจจะเป็นสัญญาณว่าความสามารถในการดูดน้ำกลับ หรือกรองของเสียอาจจะลดลง ซึ่งมันไม่ปกติสำหรับช่วงที่เราควรจะพักผ่อนยาวๆ ตอนกลางคืนครับ
โห ฟังดูแล้วแต่ละสาเหตุเหมือนจะไม่ได้แยกขาดจากกันเลยนะคะ มันเชื่อมเชื่อมโยงโยงกันไปหมดเลย
ถูกต้องเลยครับ มันเป็นเหมือนโดมิโนที่ล้มต่อๆกันไป แล้วการตื่นกลางดึกเรื้อรังแบบนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ทำให้อ่อนเพลียตอนเช้านะครับ แต่มันส่งผลเสียระยะยาวชัดเจนมากๆเลย ทั้งเรื่องภูมิคุ้มกันต่ำลง ป่วยง่ายขึ้น
ค่ะ
ระบบเผาผลาญพัง อ้วนง่ายขึ้น ความจำแย่ลง เสี่ยงความดันโลหิตสูง โดยเฉพาะตอนเช้าๆ และอาจนำไปสู่ภาวะหลอดเลือดอักเสบ ซึ่งก็จะไปเพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดได้อีกครับ
ดูแล้วการแก้ไขก็คงต้องทำหลาย ๆ อย่างพ้องกันเลยสิคะ ไม่ใช่แก้แค่อย่างเดียว
แน่นอนครับ ต้องแก้ที่ต้นตอแบบองค์รวมเลย แต่เราอาจจะเริ่มจากสิ่งที่พอทำได้ง่าย ๆ ก่อนนะครับ
ค่ะ เริ่มจากอะไรดีคะ
อย่างแรกเลยคือ ปรับเรื่องจังหวะของแสง และสภาพแวดล้อมห้องนอนครับ ร่างกายเรามีนาฬิกาชีวภาพที่ไวต่อแสงมากๆ ตอนเช้าตื่นมาเนี่ยพยายามเจอแสงแดดธรรมชาติให้เร็วที่สุด เหมือนไปบอกสมองว่าเช้าแล้วนะ ตื่นได้แล้ว
อืม
ส่วนตอนกลางคืน ห้องนอนต้องมืดสนิทจริง ๆ ปิดไฟ ปิดหน้าจอมือถือ แท็บเล็ตให้หมด แล้วก็ทำให้อากาศเย็นสบายหน่อย ประมาณ 24-26 องศาเซลเซียสกำลังดี การตื่นนอนให้ตรงเวลาและเจอแสงเนี่ยสำคัญมากนะครับ ในการตั้งนาฬิกาชีวิตของเรา
อันนี้ฟังดูพอทำตามได้ไม่ยากค่ะ แล้วเรื่องการจัดการความเครียดล่ะคะ นอกจากนอนให้พอแล้วมีอะไรช่วยได้อีกไหม
มีเทคนิคง่ายๆที่ทรงพลังมากๆเลยครับ คือการฝึกหายใจ
ฝึกหายใจ
ครับ ลองฝึกหายใจช้าๆ ลึกๆ แบบ 478 ดูครับ
478 ยังไงคะ
คือหายใจเข้าทางจมูกช้าๆ นับ 1-4 แล้วก็กลั้นหายใจไว้นับ 1-7 จากนั้นค่อยๆ ผ่อนลมหายใจออกทางปาก ช้าๆ ช้าๆ นับ 1-8
อ๋อ เข้า 4 กลั้น 7 ออก 8
ใช่ครับ การหายใจแบบนี้เป็นการบริหารกล้ามเนื้อกระบังลม ซึ่งมันจะส่งสัญญาณผ่านเส้นประสาทพิเศษเส้นหนึ่ง ชื่อ vagus nerve
ค่ะ
ซึ่งเชื่อมตรงไปที่สมองส่วนควบคุมความเครียดเลย บอกให้มันสงบลง เหมือนเรากดปุ่มส่งสัญญาณบอกร่างกายว่าปลอดภัยแล้วผ่อนคลายได้ ช่วยลดคอร์ติซอลได้ดีมากครับ จะทำก่อนนอนหรือตอนตื่นกลางดึกขึ้นมาก็ทำได้เลย
โห ฝึกหายใจ 478 น่าสนใจมากค่ะ เหมือนกดปุ่มให้ร่างกายผ่อนคลายเลย แล้วเรื่องสำคัญที่สุดเลยค่ะ การกิน เราจะจัดการเรื่องพลังงานตอนกลางคืนยังไงดีคะ ให้มันไม่ตกไม่สวิง
เรื่องนี้ต้องเน้นเลยครับ การจัดการน้ำตาลและพลังงานหรือ ATP อย่างชาญฉลาด
ค่ะ
1. คือคุมน้ำตาลให้นิ่งครับ พยายามเลี่ยงอาหารที่ทำให้น้ำตาลพุ่งสูงปรี๊ดแล้วก็ตกหวบ โดยเฉพาะมื้อเย็นหรือก่อนนอน กินมื้อเย็นให้ห่างจากเวลานอนสัก 2-3 ชั่วโมงกำลังดี
อืม
ATP เราต้องฝึกให้ร่างกายดึงเอาไขมันดี มาใช้เป็นพลังงานหลักตอนนอนให้ได้ เหมือนเปลี่ยนจากเตาที่ใช้ฟืนชื้นๆ ควันเยอะๆอะก็คือน้ำตาล มาเป็นเตาที่ใช้ถ่านอัดแท่งคุณภาพดี คือไขมันที่ให้ความร้อนสม่ำเสมอยาวนานกว่า
แล้วเราจะฝึกร่างกายให้ใช้ไขมันดีตอนนอนได้ยังไงคะ นอกจากการเลี่ยงน้ำตาลแล้ว
ก็ต้องกินไขมันดีให้เพียงพอในมื้ออาหารไงครับ อย่างพวกน้ำมันมะกอก น้ำมันมะพร้าวอะโวคาโด ถั่วต่างๆ เมล็ดพืช และสำคัญไม่แพ้กันเลยคือโปรตีนที่มีคุณภาพ เพราะว่าสารตั้งต้นของ ATP ส่วนหนึ่งคืออะดีโนซีน มันก็มาจากกรดอะมิโนในโปรตีนนี่แหละครับ
อ๋อค่ะ
คำว่ากินให้อิ่มเนี่ย มันจึงไม่ได้หมายถึงแค่ท้องแน่นนะ แต่คือเซลล์ในร่างกายต้องได้รับสารอาหารเพียงพอจริง ๆ แล้วก็อย่าลืมพวกเกลือแร่และวิตามินครับ พวกเนี้ยเหมือนหัวเทียน หรือน้ำมันหล่อลื่นให้เครื่องจักรในเซลล์มันทำงานได้ดี อย่างแมกนีเซียม โพแทสเซียม สังกะสี วิตามิน B วิตามิน C วิตามิน D พวกเนี้ยต้องได้รับให้พอ แล้วก็ต้องดูดซึมไปใช้ได้ดีด้วยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ต้องให้พลังงานที่มันนิ่ง แล้วก็มีคุณภาพถึงระดับเซลล์กันเลยทีเดียว สุดท้ายค่ะ การออกกำลังกายล่ะคะ ช่วยได้ไหม
ช่วยได้มากครับ การออกกำลังกายสม่ำเสมอเนี่ยช่วยให้เราหลับลึกขึ้น แล้วก็ฝึกให้ร่างกายใช้พลังงานได้เก่งขึ้นด้วย แต่ก็ต้องทำให้ถูกเวลาหน่อยนะครับ อย่าไปออกกำลังกายหนักๆใกล้เวลานอนเกินไป เพราะมันอาจจะไปกระตุ้นให้ตื่นตัวแทน
อืม
ควรจะเว้นอย่างน้อยสัก 2-3 ชั่วโมงก่อนนอนครับ การออกกำลังกายที่เหมาะสมเนี่ยมันเหมือนการบอกร่างกายให้รู้จักใช้พลังงานตอนตื่น แล้วก็เตรียมพร้อมสร้างพลังงานสำรองดีๆ ไว้ใช้ตอนหลับได้ดีขึ้นครับ
ฟังทั้งหมดแล้วนะคะ การจะแก้ปัญหาตื่นตีสามนี่ ไม่ใช่แค่กินยาหรือปรับอะไรอย่างเดียวจริง ๆนะคะ มันต้องปรับทางวิถีชีวิตเลย
ถูกต้องครับ มันเป็นการส่งสัญญาณจากหลาย ๆ ระบบในร่างกายที่มันเสียสมดุลไป ทั้งฮอร์โมน น้ำตาล ตับ การหายใจไต การแก้จึงต้องมองภาพรวม ปรับทั้งเรื่องแสง การหายใจ การกิน ทั้งคุมน้ำตาล เติมไขมันดี โปรตีน แร่ธาตุต่างๆ แล้วก็การออกกำลังกายด้วย เป้าหมายสูงสุดเนี่ยไม่ใช่แค่นอนให้นานขึ้นนะครับ แต่คือการนอนที่มีคุณภาพ
ค่ะ คุณภาพสำคัญกว่า
ใช่ครับ คือหลับได้ต่อเนื่อง ไม่สะดุ้งตื่นกลางดึก แม้บางคืนอาจจะนอนไม่ครบ 8 ชั่วโมงเป๊ะๆ แต่ถ้าหลับได้สนิทตลอดคืน ร่างกายก็ได้ฟื้นฟูเต็มที่แล้วครับ การนอนที่มีคุณภาพนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญของสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนเลย
วันนี้เราได้เจาะลึกกันไปพอสมควรเลยนะคะว่าทำไมร่างกายถึงปลุกเราตอนตีสามแล้วเราพอจะทำอะไรกับมันได้บ้าง ก่อนจะจบกันไปวันนี้อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายให้ลองกลับไปคิดกันดูนะคะ ลองพิจารณาดูค่ะว่า วิถีชีวิตปัจจุบันของเราทั้งการที่เราอาจจะอยู่ในตึกเกือบทั้งวัน อาหารที่เราเลือกกิน เวลาที่เรากิน มันกำลังรบกวนจังหวะธรรมชาติของร่างกายและการนอนหลับของเราอยู่หรือเปล่า แล้วมีอะไรเล็กๆ สักอย่างที่เราพอจะเริ่มปรับได้ในคืนนี้เลยไหมคะ อาจจะเป็นแค่การปิดไฟในห้องนอนให้มืดสนิทจริง ๆ ลองฝึกหายใจ 478 สัก 5 นาที หรือเปลี่ยนของว่างมื้อดึกเล็กน้อย เพื่อเป็นการเริ่มต้นดูแลของขวัญล้ำค่าที่เรียกว่าการนอนหลับที่มีคุณภาพของเรากันค่ะ